ค่ะว่าชาจะได้กับเรื่องมันเกม สกุลรักเมตาค่ะวันนี้เราก็จะ มา ทำแม่รถแม่ไปเรื่อยกันเลย แล้วที่เราจะไปก็ เลย ตัวที่เราก็คือตัวนี้ นี่เท่ากันกับตัวนี้ นี่ ถ้ามันไม่เท่ากันกับตัวนี้เราก็ จะไม่ไปกัน อ่ะเอาอีก ให้มันถึงนี่ก็พอ เนี่ย อ้าว เปิดผลกัน เนี่ย ไปกันต่อ เลย เลี้ยวสิขวา ถึงนี้เป็นไปแล้ว อยู่ในไทยคนเดียว โอ้โหมันค่าขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ไม่โหทำฉันละ ที่เกิดแบบอย่าให้มันกัดนะครับ ได้แล้วครับ ไป เป็นแม่หมดที่ มันจะเลยหนี แม่มดใจร้ายที่สุด เด็กจะแบบเลิกดีเลยค่ะเขาพูด รีบปล่อยฉันออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันโทรแจ้งตำรวจ แล้วนะ จะนำตัวฉันปล่อยนะ Oh my god เอาเลย ปากกาลังหายเหรอ โอ้ ตอนนี้กี่โมงแล้วเพื่อจะได้อัดคลิปเอง Oh my god เจ็บปวด เจ็บปวด เจ็บปวดอะไรแก่เธอแม่ เธอแม่ ไม่ใช่เรื่องที่จะฆ่าหรือแม่ ก็ผมมันดีภาษาก็มันดีภาษา โอ้ยสุดใจไม่ดีให้เธอ โทรมานะโทรมา ก็ใช่เรื่องที่จะช่วยนะ ก็ผมมีภาษา ของวันนี้วันนะ อาจจะใช้ได้ก็ได้เลย โทรมาละตาโต แต่คนอื่นมันจะต้องใหญ่ไงจะโตมาในภาษา เราจะลองทำบอยดู บอยไม่พูดอะไรทุกคน แต่เราต้องเอาหมากลับก่อน ต้องอุ้มหมาก่อน แล้วก็ขี่แล้วก็ อันนี้ แล้วก็ ทำบอย เราไม่ทำมันก็ได้ ทำไมวันนี้เรากลัว คนนี้เราไม่ค่อยอะไรเลย ให้มาเลย โนนะถอนตัวที่จะเอาพระพง โนนะถอนตัวที่จะเอาพระพง โนนะถอยมา โอ้ขอ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะคุณพี่ ขอโทษ ขอโทษจริงๆนะ ขอโทษ ที่บอก ที่ว่าอีโรนัตเตอร์แบบนี้อะไรก็ไม่รู้ แต่คนที่เตือนเป็นหนังคน วันนี้ ปิด ก็จะแบบ สบายใจ ใจอยู่นี่นะ แขนทำไม ก็เจ้าเป็นคนบอกเขาไง และ แต่ข้าจะไป ไหนตอนนี้ อันที่เราทำแบบนี้นะเพราะเราอะทำแบบนี้ แบบนี้เฉยๆเนี่ย เอ๊ะ บรรยากาศ ไป โคตร อันนี้เสียงเราเหรอ โอ้ my god ทุกคนขอดูก่อน ตอนนี้7 โมงแล้ว yes จะปิดคลิปแล้ว ทุกคนเหลืออีก เท่าไหร่ก็ไม่รู้อีก1 นาที เราจะให้ถึง08แค่นั้นนะเพราะ ตอนนั้น โอ้ my god ค่อยไม่มีอะไรทำ แต่อยู่อีก ค่อยตั้ง มันก็ถึงได้เสร็จ โอ้ my god คอยเยอะแยะคอยไม่นี้มีแต่100 100,000 ค่ะรู้ ค่ะรู้ น่าจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไม่พลาดคลิปในช่อง Namcha Ai Channel ค่ะแต่ลาไปก่อนบ๊ายบายนะคงไม่เจอกันคลิปหน้านะ วู้บายบาย